สวัสดีครับ พากินพาทำ Food TV วันนี้นะครับ จะมาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับ สูตรนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่ ใช้กินกับข้าวมันไก่นะครับ แต่ว่าโดยทั่วๆไปที่เรากินกันนะครับ ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งซึ่งสูตรที่ผมมานำเสนอเนี่ย โดยท้องตลาดในร้านข้าวมันไก่ต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่า ตาม ที่อยู่ มีขายทั่วไปเนี่ยจะเป็น เต้าเจี้ยวนำนะครับ เต้าเจี้ยวนำแต่ว่าสูตรนี้จะเป็นเต้าเจี้ยวน้อยเค็มเต้าเจี้ยวน้อยนะครับ ก็จะเป็นหวานนะครับ จะเป็นหวานเปรี้ยวนะครับ ก็เป็นสูตรเด็ดเลยที่ รู้สึกว่า กินข้าวมันไก่แล้วมันเข้ากันกับข้าวมันไก่ดีนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบกินข้าวมันไก่อยู่แล้วนะครับ ก็เลยพยายามแสวงหารสชาติข้าวมันไก่ที่มันอร่อยอร่อยนะครับ ก็ในส่วนของ ข้าวนะครับ ก็ลองไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่าวิธีการทำข้าวเป็นยังไงนะครับ ส่วนคลิปนี้จะเป็นการสอน หรือการพูดถึงการทำน้ำจิ้มนะครับ เริ่มจาก ดูวัตถุดิบก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือกระเทียมนะครับ ใช้อยู่ 10 ถึง 15 กีบนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ แล้วก็ ผักชีนะครับ แล้วก็พริกนะครับ แล้วแต่ความคนจะชอบเผ็ดไม่เผ็ดนะครับ แต่ผักชีต้องมีนะครับ เพื่อให้มันหอมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขิงครับ ขิงนะครับ ขิงก็1แง่งนะครับ อันนี้ซีอิ๊วหวาน2 ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำมะขามนะครับ3 ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต้าเจี้ยวนะครับ เต้าเจี้ยวอยู่ที่2 ช้อนโต๊ะนะครับ เต้าเจี้ยวนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ถึง2 ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับว่าจะชอบเค็มไม่เค็มนะครับ อย่างผมจะใส่เริ่มจากช้อนโต๊ะเดียว แล้วก็ไม่เกิน2 ช้อนโต๊ะนะครับ เลยตักมาเผื่อเลย ส่วนนี้นะครับ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ ก็จะ1 ช้อนโต๊ะนะครับ ถ้ามันยังรู้สึกว่ามันยังไม่หวานเปรี้ยวถูกใจนะครับ ก็ให้เติมน้ำตาลปี๊บนะครับ เข้าไปอีกนะครับ แล้วก็น้ำมะขามนะครับเครื่องทุกอย่างนะครับ เราจะใส่ลงในโถบดนะครับ หรือถ้าใครไม่มีโถก็ตำเอานะครับ ง่ายนะครับ ผมเอาง่ายก็คือปั่นนะครับ เติมทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เต้าเจี้ยวนะครับ ในการเลือกผักนะครับ ถ้ามัน รู้สึกว่ามันลูกไม่สวยนะครับ หรือว่ามันสกปรกหรือล้างมา นู่นนี่มีตำหนิครับ เอาออกได้เลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นเรากินสดนะครับ มันจะอันตรายนะครับ หลังจากที่ใส่เครื่องปรุงหมดแล้วนะครับ ก็ ใส่น้ำนะครับ ก็เอามาจากน้ำซุปที่เราต้มในข้าวมันไก่นะครับ เอาน้ำซุปใส่ให้ท่วมผักพอดีนะครับ แล้วก็ปั่นนะครับ มันก็จะ ได้น้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน หลังจากที่ปั่นออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่ปั่น ออกมาแล้วนะครับปรุงเรียบร้อยนะครับ ก็ได้แล้วนะครับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ซึ่งนะครับ ก็จะเข้มข้นมากนะครับที่สีเข้มเพราะว่า ตัว ซีอิ๊วหวานนะครับแต่ทำให้มันมีความกลมกล่อมมากขึ้นนะครับสำหรับซีอิ๊วหวาน ยังไงก็ลองไป ดูสูตรนี้ดูนะครับถ้า ท่านใดชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus.